สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บัตรสวัสดิการแห่งรัฐล่าสุด เตรียมลงพื้นที่เร่งค้นหาสำรวจกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ คุณสมบัติเข้าเกณฑ์ รับเลย สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ เช่นเคยค่ะวันนี้ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ จะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ สี่ข้อต้องรู้ก่อนลงทะเบียนบัตรคนจนกลางเดือนสิงหาคมนี้ ล่าสุดอัปเดตหน่วยงานรัฐออกมาแล้วนะคะว่ามี สี่ อย่างที่ท่านต้องเตรียมก่อนลงทะเบียนใหม่ ขอบคุณข้อมูลข่าวสารจาก Facebook Fanpage สำนักงานคลังให้ประชาชน เตรียมความพร้อมในการลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ ข้อหนึ่งนะคะ บัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด สอง ต้องศึกษาหลักเกณฑ์ คุณสมบัติให้เข้าใจก่อนลงทะเบียน ซึ่งรายละเอียดหลักเกณฑ์ทำให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้ฟังแล้วนะคะ สาม ต้องติดตามฟังกำหนดการลงทะเบียนจากทางรัฐ สี่ เมื่อทราบประกาศจากทางรัฐบาลแล้ว ให้รีบลงทะเบียนตามช่องทางที่เขากำหนด ซึ่งหลักๆนะคะ แบ่งออกเป็นสองข้อใหญ่คือ ช่องทางออนไลน์ และช่องทางออฟไลน์ ซึ่งทางช่องทางออฟไลน์นะคะ ก็คือหน่วยงานที่เปิดรับลงทะเบียนตามอำเภอ ตามหน่วยงานที่เขาจัดขึ้นมาในชุมชน ธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทย ธนาคารธกส พ่อแม่พี่น้องสามารถลงทะเบียนได้ที่หน่วยงานใกล้บ้าน
และที่สำคัญนะคะ เตรียมสมัครบริการพร้อมเพย์ด้วยผูกบัตรบัญชีกับเลขบัตรประชาชน เพื่อรองรับมาตรการให้ความช่วยเหลือจากทางรัฐบาลในโอกาสต่อไป
และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้นะคะทางช่องก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ